สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมแบบต่างๆกันนะคะ ตัวอย่างการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ บี ซี ดี ซึ่งยาวด้านละ สาม เซนติเมตร จากสูตร ด้านคูณด้านเท่ากับ สามคูณสาม เท่ากับ เก้า ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า พี คิว อาร์ เอส ซึ่งมีความยาว ห้า เซนติเมตร กว้าง สาม เซนติเมตร จากสูตร กว้างคูณยาว เท่ากับ ความกว้างคือ สาม เซนติเมตร คูณด้วยความยาวคือ ห้า เซนติเมตร เท่ากับ สิบห้า ตารางเซนติเมตร หาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานซึ่งยาว หก เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร จากสูตรฐานคูณสูงเท่ากับ หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร หรือหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน มีเส้นทแยงมุมยาว สิบสอง เซนติเมตร และความยาวเส้นกิ่งยาว สอง เซนติเมตร และ สอง เซนติเมตร จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวเส้นทแยงมุมคูณผลบวกเส้นกิ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สิบสอง คูณ สอง บวก สอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งยาวด้านละ ห้า เซนติเมตร สูง สาม เซนติเมตร จากสูตรฐานคูณสูงเท่ากับ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า ตารางเซนติเมตร หรือหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนซึ่งมีเส้นทแยงมุมยาว ห้า เซนติเมตร และ หก เซนติเมตร จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ห้า คูณ หก เท่ากับ สิบห้า ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านคู่ขนานยาว สี่ และ ห้า เซนติเมตร สูง สี่ เซนติเมตร จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณสี่บวกห้า เท่ากับ สามสิบหกส่วนสอง เท่ากับ สิบแปด ตารางเซนติเมตร ตัวอย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวซึ่งมีเส้นทแยงมุมยาว สี่ เซนติเมตร และ หก เซนติเมตร จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ส่วนสอง เท่ากับ สิบสอง ตารางเซนติเมตร อย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าซึ่งมีเส้นทแยงมุมยาว สิบสอง เซนติเมตร เส้นกิ่งยาว สาม เซนติเมตร และ สี่ เซนติเมตร จากสูตร เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมคูณผลบวกความยาวเส้นกิ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบสองคูณสามบวกสี่ เท่ากับ สี่สิบสอง ตารางเซนติเมตร
จัดทำโดย นางสาว krittiyaphorn prachumchai รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ เสนอ อาจารย์วีรยุทธ ชุติมารังสรรค์ รายวิชา ที อี พี สองหนึ่งศูนย์แปด นวัตกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อย